มาอีกอันหนึ่ง ขอแวะนิดเดียวไอ้เรื่องเนี้ยค่าไฟเนี่ยแล้วมาค่ารถไฟฟ้าเนี่ยที่ไหนก็โยงมาแล้ว
อืม
บางพรรคยังตอแหลหน้าด้านๆหาเสียงรถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายอีก
นะฮะ
คุณคิดอะไรกันอ่ะ
อืม
นี่ขนาดรถไฟฟ้า25 บาทตลอดสายนี่นะครับมันมีมวลชนหนุนต้องเท่าไหร่
อืม
มันมีการศึกษาอย่างเป็นระบบมีงานวิชาการรองรับนี่เป็น1 ปีไปแล้วอย่างคุณศักดิ์ชัยบอกยังทำอะไรไม่ได้ยังไปฟ้องศาลขอดูสัญญากันอยู่เลย
อืม
ผมนึกบอกในนักการเมืองถ้าคุณเริ่มตอแหลประชาชนคุณก็เริ่มตอแหลตัวเองอ่ะ คุณก็ตบัดสัตย์ต่ออาชีพพวกคุณแล้วอ่ะ
อืม อืม
อันนี้เรื่องของค่าไฟฟ้า นะครับ
ครับ
พอมาถึง ไอ้ต้นทุนโครงสร้างราคาต้นทุนที่มันซับซ้อนเนี่ย
อืม
ตอนนี้ถามว่าผมเห็นในส่วนของกกร.นะคณะกรรมการร่วม3ฝ่าย
อืมภาคเอกชน
เมื่อกี้พี่ทวีตัดไปหน่อยแล้ว
อ่าฮะ
ในส่วนของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยสภาหอการค้าสมาคมธนาคาร
อืม
ก็บอกให้เวลาคิดต้นทุนการผลิตคิดราคาพลังงานในสถานการณ์ปกติในสถานการณ์ ก็เรียกว่าในสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ไหม
อืมอืมอืม
ก็ตอนแรกเนี่ย งวดค่างวดเดือนพคกับสคจะไม่ลงนะ
ครับ
เขาก็ยื่นหนังสือเลยเขาบอกคิดราคาต้นทุนพลังงานตอนนี้ได้ไหม
อืมใช่
เพราะตอนนี้ราคาพลังงานมันลงไง
อืม
เขาบอกสะท้อนต้นทุนที่เป็นจริง
ครับ
แล้วมันจะเห็นความครับ
ขออนุญาต ขออนุญาตแทรกนิดนึงราคา 20US ดอลลาร์เนี่ยฮะ มันเป็นราคาเดือนประมาณตุลาปีที่แล้วนะ
ครับ
อ่าฮะ
แต่ราคาของเดือนเมษาคือ 12 US ดอลลาร์ต่อ ล้าน BTU
ต่อล้าน BTU อ่าฮะเออ
ซึ่งเป็นราคาที่มัน ต่างกันเยอะมากคือไปยังคิดราคาเก่าตั้งแต่เดือนสิงหากันยาตุลาอะไรแถวๆนั้นอยู่เลย เนี่ย
อืม ครับ
ผมก็เลย
อืม
โทษทีที่จะวิจารณ์ไปแล้ว
ครับอ่า
ก็เลยมานั่งคิดต่อว่า คุณคิดต้นทุน จากราคาพลังงาน มาประมาณ4 เดือน 6 เดือนที่แล้ว
อืม
มันไม่ได้สะท้อน ต้นทุนปัจจุบัน
ปัจจุบัน อืม
ถามว่า แล้วพลังงานสำรองที่คุณบอกอ่ะจะต้องเก็บอ่ะ15 แล้วคุณบอกจะต้องเก็บเท่านั้น50
อืม
กว่าเปอร์เซ็นต์การไฟขาดตอนนี้คุณเก็บไปแค่ 15% นะ แล้วเราต้องจ่ายอ่ะ
อืม
ถามว่าคุณเอาพลังงานอะไรมาผลิตตรงไหนอ่ะ
อืม
มันมีต้นทุนเหรอ
อืม
ถามว่าเรารับประกันให้กับพลังงานไอ้บริษัทผู้ผลิตพลังงานไฟฟ้ารัฐบาลอาจจะใช้คำตอบนี้ตอบพวกเรา เพื่อความมั่นคงทางพลังงานเพราะฉะนั้นต้องสำรองไว้
อืม อืม
แต่ถามว่าความมั่นคงในทรัพย์สินของประชาชนในกระเป๋ารัฐบาลไม่ได้คิด ไว้เลยเหรอ
อืม อืม
นี่เท่ากับว่าเราจ่ายล่วงหน้านะ
อืม
แล้วจ่ายแบบเสมอภาคด้วย
ฮะ อืม
ทำไมไม่คิดแบบอัตราก้าวหน้าบ้างล่ะใครใช้เยอะจ่ายเยอะแบบนี้
อืม
คือต้องทำความเข้าใจกับประชาชนแบบนี้ว่าการคิดค่าไฟฟ้าของเราเนี่ย ภาคครัวเรือนคิดอีกราคา ภาคอุตสาหกรรมอีกราคา
ใช่ครับ
นะครับ เขาบอกก็นี่ไงก็ถัวเฉลี่ยภาคอุตสาหกรรมแล้ว ภาคประชาชนและแยกแล้วแต่ถามว่ามันมีภาคประชาชนที่ใช้เยอะกับภาคประชาชนที่ใช้น้อยมันเอาจำนวนยูนิตที่ใช้แต่ละบ้านเนี่ยไปประมาณการ3 เดือนนี้ไปคำนวณได้เมื่อตอนโควิดเราก็ทำแบบนี้นะ
อืม
ว่าใครใช้ไฟใครที่เคยใช้ไฟไม่ใช้ไฟมาไม่เกินเท่านั้นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยจะได้ฟรี ใช่ไหมครับหรือว่าถ้าใครใช้เท่านี้แล้วเกินจากราคานี้ไปจะได้ส่วนลดเท่านั้นเท่านี้เนี่ยผมนึงบอกว่านั่นแหละรัฐบาลบอกรัฐบาลช่วยแต่ตอนนี้เขามาเก็บค่า FT จากเราเพิ่มเพื่อไปใช้หนี้การไฟฟ้าฝ่ายผลิต มันช่วยตรงไหนอ่ะ
อืม
ใช่ไหมลองคิดย้อนตามไปดูดิ คุณหลอกเราอ่ะ
อืม ใช่ใช่ และที่สำคัญนะผม
นี่คือไฟ ฟ้า
ในมุมของค่าไฟเนี่ยผมมีความรู้สึกอย่างนี้ว่ามันเกิดปรากฏการณ์ที่วิปริตตั้งแต่ประมาณสักปี 60 นะคุณสุปันพี่ทวีแล้วก็แฟนๆชวนหาเรื่องทบทวนตามไปนะครับว่าปี 60 มันเกิดอะไรขึ้นไปปลายปี จะสังเกตว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยช่วงรอยต่อกำลังจะ ผ่านปี 60 มาปี 61 เนี่ย มีการฟ้าผ่าที่กระทรวงพลังงานครับคุณสุปัน พี่ทวี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานถูกเปลี่ยนตัวแบบปัจจุบันทันด่วนเลยจากพลเอกอนันตพรกาญจนรัตน์มาเป็นคุณสิริ
อ่า
นะฮะ จิระเลิศพงศ์ มาเป็นรัฐมนตรีว่าการ
ครับ
แล้วในขณะเวลาใกล้เคียงกัน โละบอร์ด คณะกรรมการกำกับกิจการไฟฟ้าครับ โละกกพ.ด้วยอำนาจพิเศษในฐานะหัวหน้าคสช.
อืม
แล้วก็ มีการแต่งตั้งบอร์ดใหม่ หลังจากที่มีการเปลี่ยนแบบนี้เนี่ยนะครับ ข้อพิพาทที่กกพ.เคยมีอยู่กับบริษัทเอกชนที่เป็นผู้ผลิตพลังงานรายใหญ่ หายไปเลยครับคุณสุปานพี่ทวี กลายเป็นความสัมพันธ์ที่ราบรื่นเรียบร้อย
อืม
และที่สำคัญนะ ความสัมพันธ์อันนี้เนี่ยมันก็เชื่อมโยงมาถึงปีปัจจุบันนี้นะ
ครับ
ก่อนสงกรานต์เนี่ยครม.มีมติให้กฟผ.รับไฟฟ้า จากภาคเอกชนเนี่ยเข้าระบบอีก 5,000 เมกะวัตต์นะคุณสุปัน
อืม
พี่ทวีคือมันล้นไม่รู้จะล้นยังไงแล้วไง แล้วครม.รัฐบาลที่รักประชาชนสุดใจขาดดิ้นเนี่ยก็ยังบอกว่าต้องเอาไฟฟ้าจากเอกชน
อืม
เข้าระบบอีกเอกชนรายนี้แหละนะครับรายไหนชื่ออะไรก็ไม่รู้อะ
อืม
แต่เป็นรายที่เป็นที่รับรู้โดยทั่วกันเอาเข้าระบบอีก มันคืออะไรอะอย่างเงี้ย มันแปลกมากนะฮะ แล้วที่สำคัญนะในช่วง ก่อนที่รัฐบาลเนี่ยจะยุบสภา ก็มีการ บรรจุเรื่องของ ให้กฟผ.เนี่ยไปซื้อไฟฟ้า จากลาว อีก3แห่งนะ แล้วไฟฟ้าที่ไปตกลงซื้อไฟฟ้ากับลาวอีก3แห่งเนี่ย
อืม
โรงไฟฟ้ายังไม่สร้างนะคุณสุปานพิทวี แต่กฟผ.
เซ็นสัญญาไว้ล่วงหน้า
ต้อง ไอ้ตรงเนี้ยต่างๆเหล่านี้ ข้อมูลจาก สถาบันเทคโนโลยีสิรินธร ของธรรมศาสตร์เนี่ยมีการประเมินว่า ไอ้กรณีที่ไปทำนู่นทำนี่แล้วก็มีส่วนเหลือมี ไฟฟ้าสำรองส่วนเหลือเนี่ยแล้วเป็นภาระค่าพร้อมจ่ายเนี่ย ปีหนึ่งเนี่ยหลายหมื่นล้านบาทอ่ะ
อ่า
มันเป็นการเสียเปล่าอ่ะ ของทรัพย์สินที่ โอนจาก องค์หน่วยงานภาครัฐไปให้กับภาคเอกชน โดยที่ประชาชนเป็นคนแบกรับนี่มันคืออะไรแล้วรัฐบาลไม่ได้คิดจะแก้ไขปัญหานี้เลยประเด็นนี้ผมจำได้ว่ามันเคยมีการอภิปรายอย่างเผ็ดร้อนในสภาด้วยซ้ำไปแต่ก็ไม่เห็นมีการแก้ปัญหาอะไร
อ่า
บอกว่าให้ไปเจรจากับเอกชนที่ป้อนไฟให้กับรัฐโดยที่คุณยังไม่ได้เดินเครื่องโรงไฟฟ้าเลยแต่คุณรับเงินแล้วอ่ะ แล้วโดยเฉพาะช่วงโควิดเนี่ยโรงไฟฟ้า ที่มีอยู่ในเมืองไทยเนี่ย10 กว่าโรงเนี่ยแต่เดินเครื่องอยู่เพียงแค่ ไม่กี่โรงเองนะ เดินเครื่องกันอยู่แค่ประมาณสัก50-60% นะจาก7โรงจาก12โรง ไอ้ที่เหลือล่ะทำไงก็กินเปล่าไปอ่ะไม่ได้ทำอะไรอ่ะ แล้วก็ ชาวบ้านอย่างเราก็หลังแอ่นกันไปแบบเนี้ย
คือ